เมียว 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 เมียว
แม่
เก่งจังเลยค่ะ ตบมือค่ะ ตบมือค่ะ เก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห
แม่ พี่นี่นี่แก
มันยังไม่สกปรกเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ Bye say bye ก่อนเร็ว อารีนา อารีนาจ๋า I see you สิลูก I see you สิ Bye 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 bye.